สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel ในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณ3ตัวบนจะเป็นแบบ8ชุดตรงแนวทางสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับที่ผมจะมาคำนวณผสมกันสำหรับแนวทาง งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 แนวทางสูตรนี้ครับเดินดี3งวดติดนะครับ นี่จะเป็นสถิติงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ในงวดแรกครับ หลักร้อยสูตรนี้ได้7กับ8ครับ หลัก10ได้4กับ5หลักหน่วยได้1กับ2จับชุด3ตัว จะได้8ชุดครับผลออก8 5 2 4ถึงวันแรกมาที่ได้ชุดนี้ครับ4ทีในงวดที่2หลักร้อยสูตรได้8กับ9หลัก10ได้6กับ7หลักหน่วยได้5กับ6จับชุด3ตัวได้8ชุดผลออก8 6 5ครับ ในงวดที่2มาได้ชุดนี้ครับ4ทีงวดที่3หลักร้อยสูตรได้2กับ3หลัก10ได้4กับ5หลักหน่วยได้5กับ6จับประกบชุด3ตัวได้8ชุดนะครับออก3 5 6มาที่ได้ชุดนี้ครับ เป็นสูตรใหม่เดินดี3งวดติดนะครับ พร้อมกับสูตรเก่าในคลิปนี้นะครับสูตรเก่างวดที่แล้วให้ไป จะเป็นแบบ8ชุดนะครับสูตรนี้ หลุดนะครับผลออก3 5 6ครับ แนวทางสูตรนี้นะครับติดมาแค่2สูตรนะครับหลัก10หลุดนะครับ พลาด3ตัวนะครับ มาแค่2สูตรคือสูตรหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับเลขออก3 5 6นะครับ หลัก10สูตรได้0กับ2นะครับ หลุดนะครับ ติดมาแค่2สูตรนี้นะครับ ก็พลาด3ตัวไป ในคลิปนี้ผมจะ คำนวณดู2สูตรนะครับสูตรใหม่กับสูตรเก่านะครับ ข้อมูลในใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับที่จะมาคำนวณดูในคลิปนี้นะครับ สูตรนี้ผมจะคำนวณดูตั้งแต่งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ก็จะเริ่มคำนวณจาก ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 นะครับซึ่งในงวดนั้นผลของเราเป็น1คือ 2 4 5 3 2 4 ครับ มาตั้งคำนวณดูครับ โดยจะเริ่มจากสูตรที่ 1 ก่อนนะครับแนวทางสูตรที่ 1 สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณหาหลักร้อยครับวิธีคิดก็นำหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกด้วย4คงที่อีกครั้งครับ4บวก5ได้เท่ากับ9 9บวก4ได้13 17นี่คือสูตรที่ 1 บวกกันได้7กับ8ครับ แนวทางสูตรที่ 2 สูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง บวกกับหลัก10แรงคูณ2บวกด้วย6คงที่อีกครั้งครับ6บวก8ได้14 18บวก6 24ครับ สูตรที่2บวกกันได้4กับ5ครับ แนวทางสูตรที่3สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันครับ บวกกับหลัก10บนคูณ2หลัก หน่วยบนบวกกัน1ครั้งบวกกับหลัก10หน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย6คงที่ครั้ง เลขคงที่2สูตรนี้เป็นตัวเดียวกันนะครับ4บวก5ได้เท่ากับ9 9บวก4ได้13 17 19 25 31ครับ หลักหน่วยในงวดแรกครับสูตรนี้บวกกันได้1กับ2นะครับ ผลออก8 5 2ถ้าจะเป็นชุด3ตัวจะได้แบบนี้นะครับ เด่น8ชุดออก8 5 2แสดงว่าแรกมันเรียกชุดนี้นะครับ ต่อไปสถิติงวดที่2เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ในงวดวันที่1สิงหาคม68ผลของรางวัล1คือ8 1 1 8 5 2มาคำนวณด่วนครับ สูตรที่1สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกด้วย4คงที่อีกครั้งครับนำ1บวก1ได้เท่า2 2บวก2เป็น4บวก4ได้8บวกด้วย1ได้9ครับ สูตรที่1ได้8กับ9นี่คือหลักร้อยนะครับแนวทางสูตรที่2สูตรนี้วิธีคิดหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10แรงคูณ2บวกด้วย6คงที่อีกครั้ง6บวก4ได้เท่า10 16ได้6กับ7นี่คือแนวทางสูตรที่2นะครับ แนวทางต่อมาสูตรที่3สูตรนี้วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันครับบวกกับหลัก10บนคูณ2บวกกับหลักหน่วยบน บวกกับหลัก10หน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย6คงที่อีกครั้ง นำ1บวก1ได้เท่า2 2บวก2ได้เท่า4บวก5เป็น9 9บวก6คงที่ได้15ครับบวกด้วย1ได้เท่า6นี่คือสูตรที่3นะครับ งวดที่2ออก8 6 5ครับ ออก8 6 5ถ้านำไปจับเป็นชุด3ตัวจะได้8ชุดนะครับมาที่ชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำได้ในงวดที่2นะครับ งวดต่อไปสถิติงวดที่3ที่ผ่านมาเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ สูตรที่1วิธีคิดหลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกด้วย4คงที่ครั้งนำ9บวก4ได้เท่า13 18 22ครับบวกกันได้2กับ3นี่คือแนวทาง สูตรที่1แนวทางสูตรที่2สูตรนี้หลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้ง10ล่างบวกกัน2ครั้งบวกด้วย6คงที่ครั้งครับ6บวก2ได้เท่า8 8บวก6ได้14ครับ ได้4กับ5นี่คือแนวทางสูตรที่2แนวทางสูตรที่3หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลัก10บน คูณ2ครับบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลัก10หน่วยล่างครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่ครั้ง นำ9บวก4ได้เท่า13บวก2เป็น15 20 26 29 35ครับได้5กับ6นี่คือแนวทางสูตรที่3นะครับ นำมาจับเป็นชุด3ตัวจะได้8ชุดนี้นะครับชุดแรกได้2 4 5ครับ ได้2 4 6นำมาจับเป็นชุด3ตัวนะครับ ชุดที่มี2นะครับ ในสถิติงวดที่3นะตัวอย่างที่ทำได้นะครับ ก็เด่นที่4ชุดที่มี2นะครับ ส่วนชุดที่มีเลข3ก็จะเป็น4ชุดนี้นะครับ รวมเป็น8ชุดนะครับออก3 5 6ครับหลักร้อยได้2กับ3เลขติดมาหลักร้อยเลข3หลัก10ได้4กับ5ครับ5ติดที่ตำหลัก10หลักหน่วยติดมา2ตัวครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยเลข6นะครับ ซึ่งมาที่เลขชุดนี้นะครับออก3 5 6นะครับ แนวทางในคลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหาชุด3ตัวตรง นะครับแบบ8ชุดพร้อมกับสูตรเก่านะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่สูตรนี้เดินดี3งวดติดนะครับ ใครสนใจแนวทางสูตรใหม่สูตรนี้มาดูกันครับ วิธีสูตรที่1สูตรนี้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกด้วย4คงที่ครั้งครับ6บวกได้12บวก16ครับ แนวทางสูตรที่1นะครับสูตรนี้เด่นหลักร้อยครับได้6กับ7นะครับ แนวทางสูตรที่2วิธีคิดหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน2ครั้งบวกกับหลัก10แรงคูณ2นำบวกด้วย6คงที่ครั้งครับ นำ6บวก2ได้เท่า8 6บวก2เป็น8บวก14บวก6คงที่ได้เท่า20ครับบวกกันได้งวดนี้เด่น0กับ1แนวทางสูตรที่3หลักหมื่นบวกกับหลักพันหลัก10บวกกัน2ครั้งบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลัก10หน่วยล่างแล้วก็บวกด้วย6คงที่ครั้งครับ นำ0บวก6ได้6 6บวก6ได้12 15 16 22บวกกันได้2กับ3ในงวดนี้ เด่นหลักหน่วยคือ2กับ3นะครับ เราจะนำผลลัพธ์ที่ได้จาก3สูตรนี้ มาจับเป็นชุด3ตัวครับ ซึ่งจะได้แบบนี้ครับ ชุด3ตัวชุดแรกได้602 603ได้612 613นะครับ3สูตรในงวดนี้ที่ได้เลขไม่ซ้ำกันนะครับ รวมเป็น8ชุดนะครับนี่คือชุด3ตัวตรงที่ได้จากสูตรใหม่สูตรนี้นะครับ สูตรเก่าคือใบนี้นะครับ สูตรเก่างวดที่ผ่านมาติดมาแค่2สูตรครับสูตรหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับหลัก10หลุด เลขออก3 5 6นะครับ ใครจะตามสูตรนี้ต่อมาดูกันครับ อันนี้คือแนวทางสูตรที่1นะครับ4 งวดที่4ยังมาอยู่ที่หลักหน่วยนะครับได้39งวดนี้ได้0กับ6แนวทางสูตรที่2งวดนี้ได้8กับ0งวดที่แล้วได้0กับ2หลุดนะครับ แนวทางสูตรที่3งวดนี้ได้เลขตัวเดิมครับเด่น6กับ1นะครับ แนวทางสูตรนี้เป็นสูตรเก่าครับ ใครจะตามสูตรนี้ต่อแคปภาพท่านผู้ชมไปนะครับ นี่คือผลคำนวณในงวดนี้นะครับ ในแปดชุดนี้ที่ทำได้ วันนี้ผมจะเน้นไปที่ชุด602นะครับ702ท่านผู้ชมลองพิจารณานะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ